พี่เบิ้มนะพี่เบิ้ม โอ้โห ไฟช็อตเลยไง พี่เบิ้มนะพี่เบิ้ม รักอยู่กับพี่หญิงน้อยก็ไม่บอกดูสิเนี่ยมาทำให้เราอกหักสาธุพระเจ้าขอส่งเทพบุตรมาให้สักคนเถอะ
ที่คนนี้นั้นมีแต่ให้ ที่ไหน ไม่เคยให้พี่
ขอโทษนะ
โอ้ยฮะ พี่เลยกูที่ไหน
นี่ผ้าสามสีปะเนี่ยผูกสารพระภูมิอ่ะใช่ไหม
ดูแม่ นางเอกว่าเป็นผ้าสามสี หล่อเด้
มโนไปเองหรือเปล่า
รอบนี้ผมตัดแหวกบนเดี๋ยวรอบหน้าผมแหวกนี่เลย หล่อใช่ไหมล่ะ
ใครเขาบอกกันยะ ทุเล่
ทุเรียนแล้วตัดทำไมฮะตัดสีเดียวกันทำไม ฮะ
โดนบังคับไหมล่ะ
ใครบังคับ ทำไมหนูไม่แหวกอย่างเงี้ยแหวกขึ้นมา
น่าเกลียดแล้วพูดอะไรเนี่ย ในเบี้ยว
จ๋า
มาทำไม ไม่เห็นเหรอคนอารมณ์ไม่ดีอยู่เนี่ย
ไม่รู้สิมาตามเสียง
เสียงอะไร
เสียงหัวใจมันเรียกร้อง
น่ารำคาญ
เขาบอกว่าใจอยู่ตรงไหนเนี่ยเราต้องไปอยู่ตรงนั้น และองค์หญิงเราคิดว่ายังไงบ้างพระเจ้าค่ะ
คิดว่ายังไง ก็ไม่เห็นใส่ใจเลย ตอนนี้นะฉันมีคนรักแต่ว่าเขาไม่มีคนอื่นแล้วอะ
หมายถึงไอ้เบิ้มใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
รู้ได้ไงเนี่ย
เอาก็เห็นอยู่กระลิ้มกระเหลี่ยเห็นมองไอ้เบิ้มนั่นหญิงน้อย มันคั่วกันอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วองค์หญิง
นี่พูดจาน่าเกลียด ใครจะไปรู้เล่าแอบชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่รู้นี่ว่าเขาชอบอยู่กับพี่หญิงน้อยอ่ะ
ที่มาวันนี้เนี่ย เจ้ากระหม่อมฉันมาเพื่อดามใจองค์หญิง แล้วก็จะตั้งพรรคการเมืองสักพรรคหนึ่ง
พักอะไร
พรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะรักองค์หญิงไง
แม่รำคาญแม่ลุกหนีแล้วเนี่ย
แม่ไปไหนแม่ ไปไหน ถือน้ำเฮ้ยแม่นั่งอยู่นี่เดี๋ยวให้น้ำให้เดี๋ยวคนมาเสิร์ฟ
แม่กิน แม่คอแห้ง จะมาดามใจเหรอ
ดามใจองค์หญิง
ลองดูก็ได้แต่ถ้าทำหญิงเสียใจอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ แม่นะคะ ขอบคุณน้าติ๋วนะคะ ขอบคุณพี่อ้อยสุภาวดีนะคะ
ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณเท่าฟ้า ถึงมีคู่แข่ง ก็รักคุณมากกว่า
จริงหรือเปล่า
เพราะศรัทธา ฉันปรารถนาเพียงคุณ
ถึงเวลาจะบอกว่า รักจริง รักจริง รักจริงเธอ โท
สวยนะเนี่ย
ใจ กายมอบให้ แอบอุ้ยคูณหาเลขเหรอจะเพียงคุณ คนเดียวไม่เกี่ยวข้องใคร
หนึ่งแน่นอนเสียนะ
จริงนะ
ฉันรักเธอเกิดจากใจ
มีคุณแล้วไม่ขอ มีใหม่ เพราะใจ
ไม่ไหวเปล่า
มอบ
ถึงเวลาจะบอกว่าจะบุกไปเลย
กล้ามก็ไม่มี
รักจริง
ยังจะโชว์อีก
รักจริง รักจริงให้สมปอง
รอวันรวมหอ เคียงห้อง เราสองรวมเป็นหนึ่ง รักซึ้ง อะไรทำอะไร
พันต้องมีแล้วด้วยเหรอ
อ๋อเขาอยากให้กล้ามขึ้น
ไงหนู ลิเกแฝดใช่ไหมลูกดูไว้ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกองดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณกันเสียยกไหลถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
สเต็ปเยอะ
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ไกล
เชื่อ
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจใส่ลูกบิดแล้วนี่ก่อนแถมไม่เปิดตอน รับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจของคุณ
เชื่อ
ว่ามา
รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิด ตาคุณได้จะปิดตา คุณ
มิกก็
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ฉันเราบนบานคุณนะเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้ยินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
เรื่องรำไว้ใจแน็ก
รักแต่คุณ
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 รักคุณหมดใจ รักคุณไม่มีใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็น ไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ จ้องเราบนบ้านคุณนะเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้ยินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
เชื่อ รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
รักบลูเสียยิ่ง
นี่จะเป็นลิเกหรือจะเป็นโขนเนี่ย
หญิง
ชอบเป็นลิงเหลือเกิน
ไว้ใจไอ้เบี้ยวนะไอ้เบี้ยวเนี่ยเบี้ยวมาทั้งชีวิตแต่จะซื่อตรงเพียงแค่ตรงนี้ตรงเดียว กูนี่พูดไปเรื่อยนะ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
เชื่อได้อ่าน Google มาเยอะมาก
นี่เบี้ยว
พระเจ้าค่ะองค์หญิง
ตอนเด็กเนี่ยเธอมักจะเกเร ตอนโตเนี่ยหญิงขอให้เธอเป็นคนดีแค่นี้หญิงก็พอใจได้แล้วจ้ะ
เบี้ยวสัญญาเลยวันหนึ่งเบี้ยวจะต้องมาใหญ่เป็นโตองค์หญิงจะต้องภูมิใจในตัวไอ้เบี้ยวแน่ๆเดี๋ยวไอ้เบี้ยวขอตัวไปเฝ้าเวรยามก่อนนะองค์หญิง
หญิงจะรอวันนั้นนะ มีโอกาสเราคงได้พบกันนะ
บ๊ายบายนะ
โชคดีนะจ๊ะ
คำสัญญาระหว่างเจ้าเบ้กับ